เคล็ดไม่ลับฉบับการหาเช่าคอนโดรายเดือนในหัวหินนะคะ นัดชมห้องกับเอเจนซี่ท้องถิ่น ข้อดีการใช้บริการตัวแทนในพื้นที่ ช่วยให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามความต้องการ และยังช่วยประสานงานดูแลห้อง หรือทำสัญญาได้ด้วยค่ะ และหากมีเวลาการเดินดูห้องด้วยตัวเอง จะช่วยให้เห็นสภาพห้องจริง ข้อดีอีกข้อของการพบปะเอเจนซี่โดยตรง จะสามารถที่จะต่อรองราคาในการเช่าระยะยาวได้นะคะ ห้องนี้เป็นแบบ one bed อยู่ชั้น 5 วิวสระว่ายน้ำของคอนโด The Touch หัวหิน ภายในห้องจะประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น และยังมีบริเวณครัว โต๊ะทานอาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า เรามาดูในห้องนอนกันนะคะ ภายในห้องนอนค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้าง มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง ที่สำคัญวิวจากหน้าต่างห้องเห็นสระว่ายน้ำเลยค่ะ สระว่ายน้ำส่วนกลางค่อนข้างที่จะกว้าง วันหยุดวันพักผ่อน หรือจะเป็นวันทำงานที่เรา work from home ก็สามารถที่จะอยู่ภายในห้องได้ค่ะ สระว่ายน้ำเราค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็ค่อนข้างสวยงามใช่ไหมคะ ถ้าสนใจห้องนี้นะคะ เรามีอีกหลายห้องที่คอนโด The Touch ที่หัวหิน ไว้บริการลูกค้า หากสนใจสามารถที่จะติดต่อผ่านในหน้าเพจ หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาสอบถามห้องว่างเพื่อทำการติดต่อเช่าได้ค่ะ ข้อดีของคอนโด The Touch นะคะ อยู่ใกล้กับแมคโคร และเข้าตัวเมืองเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ